การใช้งานแอปพลิเคชันของ Google ผู้ใช้จะต้องมี Google Account ก่อน ดังนั้นหากยังไม่มี Google Account หรือบัญชี Google ก็จะต้องทำการสมัครหรือลงทะเบียนระบบ Google ก่อนนะคะ โดยในการสมัครสมาชิก
เริ่มจากการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้นะคะ จากนั้นพิมพ์ URL www.google.co.th หรือ www.google.com เพื่อเปิดหน้าเว็บของ Google จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Sign In ก็จะปรากฏหน้าจอสำหรับลงชื่อเข้าสู่ระบบ ในที่นี้เรายังไม่มี Google Account ก็ให้คลิกที่ Create Account เพื่อทำการสมัคร ซึ่งจะมีรายละเอียดของข้อมูลที่จะต้องระบุเพื่อสมัครดังนี้ First name คือระบุชื่อ Last name คือระบุนามสกุล โดยชื่อและนามสกุลก็ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อสกุลจริงก็ได้นะคะ ถัดมาเป็น Username คือตั้งชื่อ Google Account ซึ่ง Username สามารถตั้งโดยใช้ตัวอักษรตัวเลขและจุดเป็นส่วนประกอบได้ แต่จะต้องไม่ซ้ำกับชื่อบัญชีที่มีอยู่แล้ว โดย Google Account จะประกอบไปด้วย Username เครื่องหมาย at และก็ตามด้วย gmail.com หรือ Google Account ก็คือ email address ของ Google นั่นเองนะคะ จากนั้นระบุ password คือตั้งรหัสผ่าน โดยควรตั้งรหัสผ่านด้วยการผสมของตัวอักษรตัวเลขและก็สัญลักษณ์ รวมทั้งหมด 8 หลักขึ้นไป เพราะจะทำให้ยากในการคาดเดารหัสผ่าน ส่วน Confirm คือการยืนยันรหัสผ่านหรือป้อนรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกปุ่ม Next ซึ่งหากตั้งชื่อ username ซ้ำกับ username ที่มีอยู่แล้ว ระบบก็จะแจ้งเพื่อให้เปลี่ยน username ใหม่
หรืออาจจะใช้ชื่อบัญชีที่ระบบตั้งขึ้นมาให้ก็ได้ ซึ่งจะไม่ซ้ำกับชื่อบัญชีที่มีอยู่แล้ว ส่วนข้อมูลที่จะต้องระบุในหน้าถัดไป ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
Phone Number สำหรับระบุเบอร์โทรศัพท์เพื่อใช้เป็นระบบรักษาความปลอดภัย Recovery Email Address สำหรับระบุ Email Address หรือ Google Account อื่นเพื่อใช้กู้คืนบัญชีกรณีที่ลืมรหัสผ่าน ซึ่ง Phone Number และ Recovery Email Address จะใส่หรือยังไม่ใส่ตอนนี้ก็ได้ แต่ในที่นี้จะระบุเฉพาะ Email Address นะคะ Month Day Year Birthday คือการระบุเดือนวันปีเกิด ซึ่งเป็นปีคริสตศักราชนะคะ และสุดท้าย Gender คือระบุเพศ โดยเลือกเพศใดก็ได้ โดยไม่เกี่ยวข้องกับเพศกำเนิด หรือจะไม่ระบุเพศก็ได้ จากนั้นคลิกปุ่ม Next ระบบก็จะชี้แจงข้อตกลงความเป็นส่วนตัว และเมื่ออ่านข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คลิกปุ่ม I agree เพื่อยอมรับข้อตกลง
ก็จะได้บัญชี Google สำหรับเข้าใช้ระบบของ Google โดยในการลงชื่อเข้าใช้ก็จะต้องใช้ชื่อบัญชี และก็ Password ในการลงชื่อเข้าใช้นะคะ